สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนและก็ทีมงานวัดคาเฟ่ของเราก็อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เรียกว่านะคะ มีงานในพื้นที่เราเองนะคะ วันนี้ฝนก็อยู่กับน้องแอบเนาะนะคะ พิกัดร้าน ของน้องแอบเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าที่ไหนเอ่ย
หมู่บ้านหนองกระทิงค่ะ
หมู่บ้านหนองกระทิงตำบล
ตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะก็เป็นหมู่บ้านหนองกระทิงเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่มาจากอู่ทองแล้วก็มาที่สาขาของน้องแอบเนี่ยประมาณกี่กิโลคะ
ประมาณ จากอู่ทองมานี่ประมาณ7 โลค่ะ
7 กิโลก็เรียกได้ว่าเป็นทำเลที่อยู่นอกตัวตลาดนะคะแต่เป็นแหล่งชุมชนเนาะนะคะเพราะอะไรถึงคิดว่าต้องเปิดร้านกาแฟ
โดยรวมอยากเปิดอยู่แล้วแล้วเป็นคนชอบกินกาแฟชาเขียวอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเปิด
แฟรนไชส์วัดคาเฟ่เนี่ยน้องแอบได้ไปชิมที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ชิมสาขาตรงนั้นนะคะก่อนถึงทางเข้ามานั่น
ตรงใกล้โรงงานน้ำตาลอู่ทองนะคะที่เราเพิ่งไปเปิดมาเนาะนะคะ ชิมแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
มันอร่อยดี
<laughs>
ชามันกลมกล่อมกว่ามันเข้ม
ค่ะก็เรียกว่ารสชาติถูกใจนะคะแล้วตรงเนี้ยน้องแอบติดต่อแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ไปช่องทางไหน
จ้ะ แฟนติดต่อไปช่องทางเฟซค่ะ
ไปช่องทางเฟซเลยนี่ขนาดอยู่ใกล้บ้านนะคะก็ยังต้องใช้โซเชียลในการติดต่อแฟรนไชส์นะก็เรียกได้ว่าแบบว่า ยังไม่เคยไปที่ศูนย์ใหญ่เราใช่ไหมคะ
ไม่เคย
ยังไม่เคยไปเนาะไปชิมที่นี่ถูกใจ
ก็ อยากขายด้วยแฟนก็อยากขายมาตั้งนานแล้ว
อืม
หาร้านกันอยู่อะไรกันอยู่อย่างเงี้ยพอดีเจอร้านด้วยก็เลยเอาเลย
ค่ะ อ๋อเอาร้านแล้วก็เอาเลยนะคะร้านซุ้มใหญ่นะคะซุ้มใหญ่กว้างมาก แล้วก็ตรงเนี้ยก่อนที่เราจะมาเปิดร้านกาแฟเนี่ยวันเนี้ยก่อนเนี้ยเราทำอาชีพอะไรอยู่
บ้านแฟนทำโต๊ะปูนค่ะโต๊ะหินอ่อน
ทำโต๊ะปูนโต๊ะหินอ่อน
แล้วทีนี้มีตึกมีลูกอ่อนด้วยแฟนก็เลยให้มาขายอยู่ที่บ้าน
อ๋อค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองมาก่อนนะคะแล้วก็อยากจะมีอาชีพเหมือนหารายได้นะคะเพิ่มเติมจากธุรกิจของตัวเองก็เลยมาเปิดร้านกาแฟนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพี่ฝนเองก็อยากให้น้องแอบช่วยฝากร้านได้เลยค่ะ
ใช่ ฝากร้านกาแฟด้วยนะคะ วัดคาเฟ่อยู่ตรงหมู่บ้านหนองกระทิงค่ะ
แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าสำหรับลูกค้าที่ผ่านแถวนี้เนาะนะคะ เส้นทางนี้ก็คือจะไปแหล่งท่องเที่ยวอะไรนะคะทางโน้น
ไปวัดเขาดีสลักค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวของอำเภออู่ทองนะคะ วัดเขาดีสลักนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปเที่ยวก็อย่าลืมนะคะ พิกัดร้านที่วัดหนองกระทิงนะคะ มาพบกับน้องแอบคนสวยของเราได้แม่ค้าคนสวยชงเก่งนะคะ confirm รสชาติ
confirm ค่ะ
<laughs> นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะฝนก็ขอฝากนะคะ ร้านวัดคาเฟ่สาขาวัดหนองกระทิง วันนี้เลขที่สาขา 1735 นะคะ ที่พิกัดวัดหนองกระทิง ตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีของเรานี่เองนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปของน้องแอบด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนกับน้องแอบก็ขอตัวไป ยังไม่ได้เรียนเลยเนาะเดี๋ยววันนี้จะไปฝึกชงกันนะคะ แล้วก็เตรียมรับชมบรรยากาศการฝึกสอนของเราได้เลยค่ะ ว่าจะเป๊ะขนาดไหนขอบคุณค่ะ แต่ถ้าไม่ใส่นม 3นะคะ ตายแล้วมัดสวยกว่าเราอีก
จริง มัดสวยกว่าคุณครูอีกนะคะเนี่ย